สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวค่ะ คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันกันทิยาพร เนชัยรัตน์รับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะคะสำหรับในวันนี้นะคะ เราก็มีเรื่องราวข่าวสารดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังเช่นเคยค่ะสำหรับเรื่องราวแรกนะคะ เกี่ยวกับทางด้านของรัฐบาลนั้นได้ห่วงใยปัญหาสุขภาพวัยเจริญพันธุ์เพิ่มช่องทางในการให้บริการถุงยางอนามัยสิทธิบัตรทองตู้เลิฟปังรักปลอดภัยป้องกันการตั้งครรภ์ที่ไม่พึงประสงค์และป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ซึ่งทางด้านของนางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยว่ารัฐบาลนั้นได้ห่วงใยปัญหาด้านสุขภาพโดยเฉพาะปัญหาโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์และการตั้งครรภ์ที่ไม่พึงประสงค์เพิ่มช่องทางในการให้บริการบริการถุงยางอนามัยซึ่งเป็นสิทธิประโยชน์ในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือบัตรทองสามสิบบาทเพื่อร่วมกันป้องกันการตั้งครรภ์ที่ไม่พึงประสงค์และป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์สิทธิประโยชน์บัตรทองในกลุ่มประชาชนกลุ่มวัยเจริญพันธุ์ภายใต้แคมเปญเลิฟปังรักปลอดภัยเริ่มให้บริการฟรีแล้วตั้งแต่วันนี้นะคะโดยจะได้รับถุงยางอนามัยครั้งละสิบชิ้นต่อคนต่อสัปดาห์ไม่เกินห้าสิบสองครั้งต่อคนต่อปีขณะนี้นะคะใช้ได้เฉพาะผู้ที่มีสิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสิทธิบัตรทองสามสิบบาทเท่านั้นค่ะส่วนสิทธิอื่นๆนั้นเช่นสิทธิประกันสังคมสวัสดิการข้าราชการอยู่ระหว่างรอความชัดเจนและสปสช.จะประกาศให้ทราบอีกครั้งค่ะโดยขั้นตอนการขอรับถุงยางอนามัยทำได้ง่ายๆดังนี้นะคะหนึ่งค่ะเสียบบัตรประจำตัวประชาชนเพื่อตรวจสอบสิทธิ์ สอง อ่านเงื่อนไขกดยอมรับต้องกดยอมรับจึงจะไปต่อได้นะคะ สาม เลือกขนาดไซส์ของถุงยางค่ะไซส์ สี่สิบเก้า ห้าสิบสอง ห้าสิบสี่ ห้าสิบหก ต้องเลือกจึงจะไปต่อได้นะคะ สี่ ค่ะ ตู้จะ pop up คิว อาร์ Code ของสปสช.ให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้ถุงยางกดตกลงหลังจากสแกนเสร็จและรับถุงยางกรณีติดขัดปัญหาเกี่ยวกับการใช้งานตู้แจกถุงยางอัตโนมัติเช่นกรอกข้อมูลสำเร็จแต่ถุงยางไม่ตกลงมาเป็นต้นสามารถแจ้งปัญหาการใช้งานได้ที่ แอดไลน์ แอท วี อี เอ็น ดี ไอ เอ็น จี พี ไอ ยู เอส หรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์ สำหรับสถานที่ที่ติดตั้งตู้อัตโนมัตินี้นะคะก็ได้แก่ หนึ่ง ท่าเรือแหลมบาลีฮาย จังหวัดชลบุรี สอง โรงพยาบาลเมืองพัทยา จังหวัดชลบุรี สาม มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ กรุงเทพมหานคร สี่ ตลาดต้นสัก อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี ห้า ห้างสุขอนันต์ปาร์ค สระบุรี หก มหาวิทยาลัยรังสิต ตึกเภสัชศาสตร์ และ เจ็ด ห้างเซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยา ทั้งนี้ในอนาคตนะคะ ก็จะมีการขยายจุดติดตั้งให้บริการเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยนั่นเองนะคะ สำหรับข่าวต่อไปนะคะ ที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังค่ะ เกี่ยวกับทางด้านของกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ ได้ชูในเรื่องของตลาดน้ำตลาดบกผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมไทย ซีพอต ให้รู้จักกันทั่วโลกนะคะ ซึ่งก็จะผลักดันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ดึงดูดให้เกิดการท่องเที่ยว ชมช็อป สร้างรายได้ต่อชุมชน เพิ่มมูลค่าเศรษฐกิจประเทศ พร้อมกับผลักดันให้วัฒนธรรมอยู่ในแผนพัฒนาทุกระดับและทุกมิติ สร้างรายได้เสริมคุณค่าพัฒนาสังคมโดยทางด้านของนางยุพาทวีวัฒนกิจบวร ปลัดกระทรวงวัฒนธรรม เป็นประธานการประชุมผู้บริหารสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรมครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยสิบหก โดยที่ประชุมนั้นได้รับทราบการดำเนินการลงพื้นที่ตรวจราชการของผู้ตรวจราชการกระทรวงวัฒนธรรมรอบที่หนึ่ง ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมกับกำหนดในการจัดปฏิทินการตรวจราชการสำหรับการลงพื้นที่การตรวจราชการในรอบที่สอง ในช่วงของเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบหก เพื่อให้การตรวจติดตามกำกับดูแลและเร่งรัดในการดำเนินงานของส่วนราชการในสังกัดกระทรวงวัฒนธรรมเป็นไปตามยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี นโยบายรัฐบาล นโยบายของกระทรวงวัฒนธรรม และแผนปฏิบัติการกระทรวงวัฒนธรรมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ที่มุ่งขับเคลื่อนงานศาสนา ศิลปะ และวัฒนธรรม ปรับบทบาทสู่กระทรวงสังคมกึ่งเศรษฐกิจ เกิดประโยชน์สูงสุดต่อทางราชการและประชาชนนอกจากนี้นะคะที่ประชุมได้ขอความร่วมมือสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดทั่วประเทศให้เตรียมสำรวจศักยภาพตลาดบกและตลาดน้ำของไทยที่มีความเข้มแข็งทางด้านสถานที่และชุมชนพร้อมกับร่วมมือร่วมใจพัฒนายกระดับตลาดบกตลาดน้ำโดยทางกระทรวงวัฒนธรรมนะคะพร้อมสนับสนุนขยายช่องทางการตลาดประชาสัมพันธ์ให้เกิดการรับรู้กันในวงกว้างให้เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมค่ะโดยได้เตรียมการจัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมไทยประจำปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบหก โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือ ยี่สิบ สุดยอดชุมชนต้นแบบ เที่ยวชุมชนยนต์วิถีจำนวน สิบเก้า จังหวัดเพื่อที่จะยกระดับผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นในการรองรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ มุ่งเน้นในการเรียนรู้ การนำทุนทางวัฒนธรรมมาพัฒนาต่อยอดเพื่อเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ ศึกษาพฤติกรรมผู้บริโภคที่มีต่อสินค้าทางวัฒนธรรม ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ การพัฒนาต่อยอดสินค้าทางวัฒนธรรม การยื่นคำขอจดลิขสิทธิ์การขยายช่องทางในการจัดจำหน่ายและสร้างเครือข่ายทางการค้าเป็นต้น จากผู้เชี่ยวชาญและวิทยากรจากหน่วยงานต่างๆ พร้อมกับขอให้สำนักงานวัฒนธรรมทั่วประเทศประสานงานชุมชนและผู้ประกอบการที่ผ่านการพิจารณาคัดเลือกจำนวน สอง คน พร้อมกับนักวิชาการวัฒนธรรมจังหวัดละ หนึ่ง คน รวมเป็นจังหวัดละ สาม คนค่ะนอกจากนี้นะคะทางด้านของกระทรวงวัฒนธรรมนะคะดังได้เน้นย้ำให้ทุกส่วนภายใต้สำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรมนั้นได้ขับเคลื่อนการดำเนินงานตามนโยบายของกระทรวงวัฒนธรรมที่มุ่งปรับบทบาทสู่กระทรวงสังคมกึ่งเศรษฐกิจขับเคลื่อนให้วัฒนธรรมและความคิดสร้างสรรค์มีบทบาทนำในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมไทยผลักดันให้วัฒนธรรมนั้นอยู่ในแผนพัฒนาทุกระดับและทุกมิติสร้างรายได้เสริมคุณค่าพัฒนาสังคมพร้อมกับมอบหมายให้เร่งติดตามการจัดทำแผนในด้านต่างๆอาทิยุทธศาสตร์การส่งเสริมอุตสาหกรรมภาพยนตร์ระยะที่สี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ร่างแผนปฏิบัติการด้านการพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ระยะที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ร่างแผนแม่บทวัฒนธรรมแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ร่างแผนการขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ด้วยมิติทางวัฒนธรรมเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมไทยตลอดจนแผนการขับเคลื่อนภารกิจตามที่ได้ทำการลงนามบันทึกข้อตกลงหรือว่า เอ็ม โอ ยู ร่วมกับหน่วยงานต่างๆนั่นเองค่ะ สำหรับข่าวต่อไปนะคะทางด้านของธนาคารกรุงไทยนะคะได้สานต่อความร่วมมือกับ ยู เอ็น ดี พี ประเทศไทยและมูลนิธิรักไทยดำเนินโครงการ ยู เอ็น ดี พี กรุงไทยรักเกาะเต่าต่อเนื่องเข้าสู่ปีที่สามมุ่งมั่นส่งเสริมให้ชุมชนสามารถยืนหยัดพึ่งพาตนเองได้อย่างเข้มแข็งและยั่งยืนล่าสุดนะคะได้ร่วมกันจัดกิจกรรม ยู เอ็น ดี พี Biofin กรุงไทยรักเกาะเต่าเพื่อพัฒนาชุมชนและการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนโดยการจัดทำและวางแผนบ้านปลาจากท่อซีเมนต์บริเวณทะเลชายฝั่งรอบเกาะเต่าเพื่อเป็นแหล่งอนุบาลปลาเล็กและที่อยู่ของสัตว์น้ำและมอบเงินสนับสนุนการจัดตั้งกองทุนชุมชนเพื่อสร้างสวัสดิการให้กับกลุ่มเรือรับจ้างขนาดเล็กและกลุ่มประมงพื้นบ้านพร้อมกับมอบเกียรติบัตรให้แก่เยาวชนกลุ่มเต่าน้อย Channel จากการจัดทำคลิปวิดีโอประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์อีกด้วยนั่นเองนะคะ โดยทางด้านของผู้แทนโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาตินะคะได้กล่าวถึงชุมชนเกาะเต่าตระหนักถึงความสำคัญของระบบนิเวศที่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจในพื้นที่และมีความมุ่งมั่นที่จะผลึกกำลังป้องกันเกาะเต่าโดย ยู เอ็น ดี พี และพันธมิตรทุกภาคส่วนทั้งในประเทศและต่างประเทศพร้อมกับสนับสนุนผ่านความร่วมมือในรูปแบบต่างๆภายใต้การดำเนินงานของโครงการเบลฟินและโครงการต่างๆที่มีชุมชนเป็นผู้นำเพื่อสร้างความเชื่อมั่นว่าความหลากหลายทางชีวภาพและชุมชนของเกาะเต่าจะมีอนาคตที่ยั่งยืนต่อไปนะคะทางด้านของธนาคารกรุงไทยนะคะได้กล่าวว่าผลสำเร็จของโครงการ ยู เอ็น ดี พี กรุงไทยรักเกาะเต่าทำให้สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติของเกาะเต่านั้นดีขึ้นส่งต่อความหลากหลายทางชีวภาพสิ่งมีชีวิตได้รับการฟื้นฟูปกป้องและเกื้อกูลกันระหว่างธรรมชาติกับคนในเกาะอย่างเห็นได้ชัดธนาคารได้ตระหนักถึงความสำคัญในการทำธุรกิจโดยให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมสังคมและธรรมาภิบาลโดยโครงการ ยู เอ็น ดี พี กรุงไทยรักเกาะเต่าเป็นตัวอย่างความสำเร็จของการพัฒนาเครื่องมือทางการเงินเพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งของชุมชนควบคู่กับการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมมุ่งเน้นการปลูกฝังแนวคิดการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้คนในชุมชนอยู่ร่วมกับธรรมชาติและใช้ประโยชน์จากธรรมชาติอย่างมีความรับผิดชอบ ซึ่งกิจกรรม ยู เอ็น ดี พี Biofin กรุงไทยรักเกาะเต่าเพื่อพัฒนาชุมชนและการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนที่จัดขึ้นในครั้งนี้นะคะเป็นกิจกรรมเชิงอนุรักษ์ที่เกิดจากการตระหนักถึงความสำคัญของสิ่งแวดล้อมและเจตนารมณ์ในการปกป้องคุ้มครองธรรมชาติและรักษาความหลากหลายทางชีวภาพผ่านการปลูกจิตสำนึกเรื่องการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมกระตุ้นให้เกิดการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนสร้างความมั่นคงด้านการประกอบอาชีพรวมทั้งการจัดตั้งกองทุนเพื่อการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพื่อให้ชุมชนพึ่งพาตนเองได้อย่างมั่นคงมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะตอกย้ำถึงการดำเนินงานของธนาคารกรุงไทยที่มุ่งมั่นในการขับเคลื่อนองค์กรสู่การเป็นธนาคารแห่งความยั่งยืนสร้างความเติบโตให้กับทุกภาคส่วนของสังคมตามเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนสอดคล้องวิสัยทัศน์กรุงไทยเคียงข้างไทยสู่ความยั่งยืนนั่นเองค่ะโดยทางด้านของผู้จัดการฝ่ายสิ่งแวดล้อมมูลนิธิรักไทยนะคะได้กล่าวว่ามูลนิธิรักไทยนั้นได้ศึกษาปัญหาร่วมกับเทศบาลตำบลเกาะเต่าและได้รับการสนับสนุนจากธนาคารกรุงไทยและ ยู เอ็น ดี พี ประเทศไทยในการวางแผนการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนโดยส่งเสริมกลุ่มอาชีพของชุมชนเช่นกลุ่มปลาตักแห้งกลุ่มทำผ้ามัดย้อมและต่อยอดในการทำสั่งปลากับกลุ่มประมงพื้นบ้านเพื่อที่จะเป็นแหล่งอาหารของชุมชน รวมทั้งการปลูกฝังในเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและความหลากหลายทางชีวภาพให้กับเยาวชนเพื่อให้ชุมชนนั้นสามารถอยู่ร่วมกับธรรมชาติและใช้ประโยชน์จากธรรมชาติได้อย่างยั่งยืนอีกด้วยนั่นเองนะคะ ซึ่งทางด้านของประธานกลุ่มประมงพื้นบ้านเกาะเต่านะคะได้กล่าวว่าจากความช่วยเหลือภายใต้โครงการ ยู เอ็น ดี พี กรุงไทยรักเกาะเต่าทำให้ชุมชนเกาะเต่านั้นมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะได้เรียนรู้การใช้ชีวิตร่วมกับทรัพยากรธรรมชาติแบบพึ่งพาอาศัยกันโดยเฉพาะการทำสังปาหรือว่าบ้านปลานะคะที่เป็นแหล่งประมงชายฝั่งเพื่อเป็นแหล่งอาหารของชุมชนและช่วยให้กลุ่มประมงพื้นบ้านสามารถจับปลาหาเลี้ยงชีพได้โดยไม่เกิดความขัดแย้งกับกลุ่มนักดำน้ำและกลุ่มแม่บ้านยังได้รับการอบรมในเรื่องของความรู้ทางการเงินและนวัตกรรมทางการเงินต่างๆเพื่อให้ชุมชนนั้นได้เรียนรู้การวิเคราะห์ฐานะการเงินของครัวเรือนและดูแลจัดการการเงินได้อย่างถูกต้องเพื่อให้ชุมชนนั้นเติบโตได้อย่างเข้มแข็งในระยะยาวอีกด้วยนั่นเองค่ะสำหรับข่าวต่อไปนะคะที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังค่ะทางด้านของนายชัยวัฒน์จุนธิรพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์นะคะได้เปิดเผยว่าจังหวัดบุรีรัมย์นั้นร่วมกับแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดบุรีรัมย์เดินหน้าขับเคลื่อนแนวทางการส่งเสริมความมั่นคงทางด้านอาหารเพื่อทำให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีด้วยการบริโภคอาหารปลอดภัยและมีอาหารไว้บริโภคตลอดทั้งปีโดยน้อมนำพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีด้านการเสริมสร้างความมั่นคงด้านอาหารโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองและทางนี้มีผลผู้คนรักกันซึ่งเริ่มต้นจากผู้ว่าราชการจังหวัดรวมถึงหัวหน้าส่วนราชการได้เป็นผู้นำต้องทำก่อนให้ใช้พื้นที่บริเวณจวนผู้ว่าราชการจังหวัดบ้านพักหัวหน้าส่วนราชการเป็นพื้นที่คิกออฟปลูกผักสวนครัวไม้ผลและพืชสมุนไพรและจะขยายพื้นที่ไปยังพื้นที่ว่างของส่วนราชการเพื่อเป็นแบบอย่างให้กับพี่น้องประชาชนอีกทั้งพืชผักสวนครัวพืชผักสมุนไพรที่ปลูกได้นั้นก็สามารถที่จะเก็บมอบให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อให้พี่น้องประชาชนนั้นได้มีพืชผักสวนครัวที่ปลอดภัยไว้บริโภคและได้พันธุ์ผักไปปลูกในพื้นที่บ้านของตนเองอีกด้วยนะคะ โดยทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์นะคะพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดบุรีรัมย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการพัฒนาการอำเภอกลุ่มองค์กรร่วมกันคิกออฟปลูกผักสวนครัวไม้ผลและพืชสมุนไพรภายในบริเวณจวนผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์เพื่อที่จะสร้างความมั่นคงทางอาหารสู่ชุมชนเข้มแข็งเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ตามแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสู่ปฏิบัติและเป็นการรณรงค์ให้ทุกภาคส่วนตลอดทั้งประชาชนทั่วไปได้มีการปลูกผักสวนครัวที่ปลอดภัยไว้รับประทานลดรายจ่ายในครัวเรือนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า ให้ประชาชนนั้นสามารถพึ่งพาตนเองได้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนอกจากนี้นะคะยังได้ส่งเสริมการจัดการสิ่งแวดล้อมด้วยการจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อนการแยกขยะและการจัดทำกิจกรรมร่วมกันเพื่อที่จะเสริมสร้างพลังความสามัคคีด้วยนั่นเองค่ะโดยทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์นะคะได้กล่าวเพิ่มเติมว่าในการ Kick Off ปลูกผักพืชสวนครัวไม้ผลและพืชสมุนไพรเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารในครั้งนี้นะคะเป็นการต่อยอดเพิ่มพูนจากเดิมที่มีแผนการปลูกสิบชนิดเป็นสามสิบชนิดและได้มอบต้นกล้าผักสวนครัวต้นกล้าไม้ผลให้กับกลุ่มองค์กรภาคีเครือข่ายเจ็ดภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐภาคผู้นำศาสนาภาควิชาการภาคเอกชนภาคประชาสังคมภาคประชาชนและภาคสื่อสารมวลชนได้นำไปปลูกเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์สร้างกระแสการต่อยอดและขยายผลให้ประชาชนได้รับรู้และขยายผลรวมไปถึงส่งเสริมให้ทุกครัวเรือนนั้นได้มีการบริหารจัดการขยะด้วยการคัดแยกขยะและการจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อนซึ่งจังหวัดบุรีรัมย์นั้นจะได้มุ่งมั่นในการทำให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดบุรีรัมย์ทุกคนได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นบนหลักการพึ่งพาตนเองอันจะทำให้เกิดสิ่งที่ดีเกิดการ Change for Good ให้กับชีวิตประจำวันอันจะทำให้เกิดความยั่งยืนตลอดไปอีกด้วยนั่นเองค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวข่าวสารดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังในช่วงรายการเปิดคลื่นคุยข่าวดิฉันกันธิยาพรเนตรชัยรัตน์รวมถึงทีมงานรายการทุกท่านต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กองบัญชาการกองทัพไทย โดยสมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรในพระบรมราชูปถัมภ์ขอเชิญชวนผู้ที่สนใจสมัครเข้าศึกษาหลักสูตรการบริหารความมั่นคงสำหรับผู้บริหารระดับสูง Security Management and Leadership for Executives Programs รุ่นที่ ห้า ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม ถึง ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สามารถส่งใบสมัครด้วยตนเองทุกวัน เว้นวันอาทิตย์ หรือทางไปรษณีย์ลงทะเบียน และสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง หก เจ็ด หก ห้า สี่ ห้า สอง และ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า หก หก ห้า สาม หรือสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ เอ็น ดี ซี กรุ๊ป ดอท โอ อาร์ จี
กองทัพไทย หัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรา พระศาสนาจะเทิดทูนไว้ ปกป้องแผ่นดินแม้สูญสิ้นลมหายใจ เอกราชชาติไทยขอมอบไว้ให้ประชาชน ทุ่มเทกายใจพัฒนาพาชาติมั่นคง ใต้ธงไตรรงค์ประชาชนสุขสดใส จะแน่วแน่แก้ไขสิ่งผิดเพื่อชีวิตใหม่ สืบสานไว้ปณิธานด้วยความพอเพียง ขอสืบสานรักษาและต่อยอด ส่งอ้อมกอดรักแท้แด่ชนรุ่นหลัง ขอทำดีด้วยหัวใจให้เป็นพลัง สร้างความหวังด้วยความรักและสามัคคี กองทัพไทย หัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรา รักษาไว้ในเกียรติศักดิ์ศรี ทุกลมหายใจเพื่อไทยทั้งชาติเป็นราชพลี ด้วยสัจจะนี้จากกองทัพไทยให้ประชาชน